สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบกับช่องบ่าวต๋อยลอยเมียอีกทีนึงครับ มื้อนี้นะครับเฮาสิมาให้อาหารหมูนะครับ อาหารของหมูที่เฮาเตรียมให้มื้อนี้นะครับอ่าเบิ่งนะครับ การให้อาหารแบบง่ายๆก็คือจะเป็นเป็นห้ำเป็นห้ำร่วมนะครับ แล้วก็ข้างล่างนี่จะเป็นเศษอาหารที่เหลือที่เหลือในการกินของของของตอนเที่ยงนะครับ ที่นี่ผมจะพาทุกๆท่านมาเบิ่งว่าก่อนที่เฮาสิให้หมูกินน่ะเฮามีวิธีการจังไดนะครับอ่ะมาทางนี้เลยครับ วิธีการ วิธีการในการให้อาหารหมูนะครับ อ่าผมก็จะใส่ห้ำแล้วก็เศษอาหารแล้วก็เอาน้ำนะครับ นี่คือกองน้ำเอานะครับเด้อ เอาน้ำนี่สมเข้าไป อ่าเทเข้าไปใน ในถังอาหารของหมูนะครับ กะเทไปหลายพอสมควรบ่ให้มันบ่ให้มันแห้งนะครับ ประมาณ พอเรือแล้วครับ อ่าได้ประมาณนี้ละปึ๊บนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ครับบาดนี้เฮาสิเดินทางไปคอกหมูเฮาสิไปค้นให้มันเข้ากันก่อน จังให้อาหารนะครับ ไปเบิ่งว่าหมูเฮามีจักตัวตอนนี้ครับไปไปเบิ่งนำกันครับ อ่ะมาเลยครับ นี่ คอกหมูเฮาก็อยู่ใกล้ๆเด้อครับ อ่าที่นี่เมื่อมาถึงคอกหมูเราก็จะเห็นหมูหน่อยสองตัวนะครับสองตัวนี้คือเป็นลูกของแม่อยู่ในคอกนะครับ แม่อยู่ในคอก อาหารหลักๆที่เฮาให้กินก็คือจะเป็นพวกเศษอาหารแล้วก็ห้ำ ที่นี่เฮามาเบิ่งวิธีการผสมห้ำครับ หลังจากที่เฮาใส่น้ำเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าเฮาให้เป็นแบบผงๆนี่ ปัญหาคือเวลากินเข้าไป มันก็จะไปดูดความชื้นในร่างกายเฮ็ดให้หมู บ่อ้วนนะครับ มันมันต้องไปดูดน้ำน้ำจากร่างกายไปใส่ในกระบวนการย่อยนะครับ ในในความเข้าใจนะครับ อาจจะถือบ่ถือกับบ่ฮู้ที่นี่ใส่น้ำแล้วปุ๊บก็เอาไม้มาคน อ่าคนห้ามให้เข้ากันเศษอาหารให้เข้ากันนะครับ นี่เพื่อว่ามันจะได้กินง่ายๆนะครับ นี่คืออีกหนึ่งวิธีในการให้นะครับ ที่ผมใส่ประจำอาจจะบ่ถือหรือถือก็ได้นะครับ มันแล้วแต่เทคนิคไผมันนะครับ อ่าเรียบร้อย มานี่ผมก็จะเทลงไปเลยนะครับ นี่ผมจะเทเข้าไป เข้าไปเลยครับ อ่าเทลงไปเลยครับ นี่ ล่างเขาก็มีครับ แต่ว่าปัญหาคือล่างนี่ มันจะความทิมก็เลยเทลงไปกับพื้นให้มันกิน นะครับ แต่ว่าก็เน้นว่าพื้นต้องสะอาดนะครับ ต่อไปเขาจะไปเทให้แม่หมูนะครับ แม่หมูนะครับ นี่ครับ เอากระเทให้หมูกินครับ อ่าปกติรางอาหารมีนะครับ แต่ว่า มันกัดครับ ก็เลยเทใส่พื้นให้มัน แต่ว่าพื้นนี่ต้องต้องสะอาดนะครับ อ่าตอนนี้หมูก็กำลังกินกินอาหารที่เราเตรียมไว้ให้ อยากน้ำหมูอยู่บ่ครับ ก็จะเป็นคอก ธรรมดานะครับ เป็นคอกพื้นพื้นดิน เป็นคอกพื้นดิน เฮาก็ให้อาหารทุกเช้า ยามมื้อเช้ากับยามมื้อแลงนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามตัวครับ มีลูกสองก็คือตัวผู้ตอนตัวหนึ่งแล้วก็ลูกที่เป็นเพศเมียแล้วก็แม่ แม่ของลูกสองตัวอีกตัวหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับหมูก็กำลังกินข้าวแบบแซ่บครับ สังเกตเสียง ตัวนี้ก็น่าจะผสมได้อีกประมาณจัก สองเดือนน่าจะสมได้นะครับ เพราะว่าเบิ่งแล้วเริ่มมีอาการที่จะเริ่มเป็นสัดแล้ว แต่ว่าก็คือสิผสมเลยนะครับ เพราะว่าอายุเขาให้ถึงตัวจะบ่ใหญ่ปานใดแต่ว่า ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ หมูของเรา เอาครับมื้อนี้นะครับ ผมก็นำสาระ ดีๆเกี่ยวกับการผสมอาหารหมูมาให้หมูนะครับ ซึ่ง ก็คงสิเป็นประโยชน์สำหรับ ทุกๆท่านบ่มากก็น้อยนะครับเนาะมื้อนี้บ่าวต๋อยร้อยเมียก็ขอจบการนำเสนอการให้อาหารหมูไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ